ChangFootballMoments คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม ช้างผู้สนับสนุนหลักสโมสรเลสเตอร์ซิตี้อย่างเป็นทางการ ขอบสนาม TOP สิบ วันนี้ขอเสนอตอน สิบ เรื่องเด่นโลกฟุตบอลประจำปี สองพันยี่สิบสอง อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ เรื่องแรกกรีนวูดติดคุก ถึงแม้ว่าจะเป็นข่าวในแง่ลบแต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเรื่องเด่นประจำปี สองพันยี่สิบสอง นี้เลยสำหรับเรื่องราวของเมสันกรีนวูดกับคดีทำร้ายร่างกายแฟนสาวแฮร์เรียตรอบสัน ซึ่งเธอนะครับออกมาแฉเรื่องเหตุการณ์ดังกล่าวด้วยตัวเองว่าโดนทำร้ายร่างกายและก็โดนบังคับขืนใจให้ร่วมหลับนอนด้วยทั้งที่ไม่ได้เต็มใจจนกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โต และสิ่งที่ตามมานอกจากเสียงวิจารณ์สนั่นทั่วโลกแล้วนะครับยังทำให้สโมสรต้นสังกัดอย่างแมนยูสั่งแบนไม่ให้เมสันกรีนวูดมีส่วนร่วมกับทีมอีกต่อไปจนกระทั่งโดนดำเนินคดีทางกฎหมายมิหนำซ้ำพี่แกยังโดนข้อหาเพิ่มอีกในเคสขู่ทำร้ายร่างกายจนถึงตอนนี้เรื่องราวของเมสันกรีนวูดก็ยังไม่จบและแทบจะไม่มีโอกาสรอดพ้นจากคดีนี้ได้ เพราะว่าคดีทำร้ายร่างกายผู้หญิงและข่มขืนถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ระดับโลกถึงรอดมาได้ก็แทบจะไม่มีอนาคตหลงเหลืออยู่แล้วในวงการฟุตบอล เพราะว่านี่เป็นสิ่งที่ไม่มีใครรับได้ ซึ่งนับว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆครับเพราะตัวของกรีนวูดเองกำลังโชว์ฟอร์มได้ดีแท้ๆกับแมนยูอยู่ณตอนนี้ เรื่องเด่นเรื่องที่สองอีริกเซนคืนสนาม ย้อนเวลากลับไปในศึกยูโร สองพันยี่สิบ หนึ่งในเหตุการณ์ที่ทุกคนจำได้นะครับ นั่นคืออีริกเซนซึ่งเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นแบบเฉียบพลันในเกมที่เดนมาร์กเจอกับฟินแลนด์จนสร้างความวิตกกังวลให้แก่ผู้คนทั่วทั้งโลก แม้ว่าจะยื้อชีวิตเอาไว้ได้แต่ความเป็นไปได้ที่จะกลับมาเล่นฟุตบอลได้อีกครั้งมันมีอยู่น้อยมากอีริกเซนต้องยกเลิกสัญญากับอินเตอร์ด้วยความจำเป็นเพราะว่าเหตุผลทางการแพทย์และกฎระเบียบของอิตาลีแต่ทว่าด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้กับความฝันในการค้าแข้งต่อไปในโลกฟุตบอลทำให้ตัวของเอริกเซนนะครับค่อยๆซ้อมเพื่อเรียกสภาพความฟิตและก็กลับมาโลดแล่นบนสังเวียนอีกครั้ง เขาได้กลับมาคืนสนามอย่างเป็นทางการแบบจริงๆจังๆอีกครั้งกับสโมสรเบรนท์ฟอร์ดในระยะสั้นๆ และก็ทำผลงานได้ดีเล่นได้โดดเด่นมีส่วนกับชัยชนะที่มากมาย จนตอนนี้นะครับเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญของแมนยูแถมยังได้กลับมาช่วยทีมชาติเดนมาร์กและก็ลุยบอลโลก สองพันยี่สิบสอง อีกด้วย อาการหรือภาวะที่เอริเซนต้องเจอนะครับทำให้นักฟุตบอลหลายคนต้องเสียชีวิต หรือไม่ก็ต้องล้มเลิกความฝันและตัดสินใจแขวนสตั๊ดไปเลยก็มี แต่ทว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับเขานะครับก็ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์และก็แน่นอนว่า ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจที่ดีกับทุกๆคนอีกด้วยครับ เรื่องเด่นประจำปีเรื่องที่สามเสี่ยหมีลาออกจากเชลซี นี่ก็เป็นอีกข่าวช็อกของโลกฟุตบอลประจำปีนี้เมื่อโรมันอับรามโมวิชมหาเศรษฐีชาวรัสเซียได้ประกาศขอยุติบทบาทเจ้าของทีมเชลซีและก็ต้องขายทีมท่ามกลางความเกี่ยวพันระหว่างตัวเขากับวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียที่สั่งกองทัพบุกโจมตีประเทศยูเครนก่อนที่ต่อมานะครับจะเป็นทอดโบลี่ประธานและ ซี อี โอ ของเอลดริดและก็เคลียร์รักแคปิตอลกรุ๊ปเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรแต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้สถานการณ์ของทีมดูดีขึ้นเท่าไหร่เพราะว่าบุคลากรเก่งๆที่มีความสามารถมีอันต้องไปจากทีมไม่ว่าจะเป็นปีเตอร์เช็คมารีนากรานอฟสกายารวมไปถึงโทมัสทูเคิลสำหรับตัวของเสี่ยหมีโรมันอับราโมวิชได้เข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรเมื่อปี สอ องพันสาม มีส่วนสำคัญที่ช่วยยกระดับสโมสรให้เชลซีกลายเป็นหนึ่งในสโมสรที่ดีสุดของยุโรปรวยเป็นเบอร์ต้นๆของวงการและก็กอบโกยความสำเร็จมาแล้วทุกถ้วยไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีก เอฟ เอ คัพลีกคัพคอมมูนิตี้ชิลด์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกยูฟ่ายูโรปาลีกยูฟ่าซูเปอร์คัพรวมไปถึงสโมสรโลกเบ็ดเสร็จรวมๆแล้วสิบแปด trophy พี่แกคว้ามาหมดแล้ว เรื่องช็อกเรื่องที่สี่เรอัลมาดริดคว้าแชมป์ ยู ซี แอล สมัยที่สิบสี่เรอัลมาดริดเป็นสโมสรที่ประสบความสำเร็จมากสุดบนหน้าประวัติศาสตร์สโมสรยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่ สิบสาม สมัยจากการเข้าชิงทั้งหมด สิบหก ครั้ง แน่นอนว่าในทุกๆ ปี พวกเขาเป็นทีมที่มองว่าเป็นตัวเต็งที่สุดและในซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง มันก็เหมือนเดิมครับเรอัลมาดริดตีตัวมาถึงรอบชิงได้ตามเป้าโดยพบกับลิเวอร์พูลอีกครั้งซึ่งถือเป็นการรีแมตช์นัดชิงมา สี่ ปีที่แล้ว ประตูชัยนาทีที่ ห้าสิบเก้า ส่งผลให้เรอัลมาดริดเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์และก็ได้ครองแชมป์สมัยที่สี่สมใจพร้อมกับสร้างสถิติที่ยอดเยี่ยมมากมายและเบนเซม่าก็คว้าตำแหน่งดาวซัลโวของรายการที่ สิบห้า ประตูรวมไปถึงตำแหน่งผู้เล่นยอดเยี่ยมของทัวร์นาเมนต์เช่นเดียวกับวินิซิอุสก็ได้รางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมและทั้งสองนะครับก็มีชื่อติดทีมยอดเยี่ยมแห่งปีร่วมกับลูก้าโมดริชและกาติโบกูตัวเหมือนกัน เรื่องช็อกเรื่องที่ ห้า อิตาลีไม่ได้ไปบอลโลกทีมชาติอิตาลีเพิ่งประกาศศักดาเอาไว้ในศึกยูโร สองพันยี่สิบ ด้วยการเป็นผู้เถลิงบัลลังก์แชมป์สมัยที่สองบนหน้าประวัติศาสตร์โดยฝีไม้ลายมือของโรเบโตมันชินีที่ยกระดับอาซูรี่ขึ้นมาใหม่ไม่ได้มีจุดเด่นแค่เกมรับแต่ยังมีทีเด็ดเรื่องของเกมตรงกลาง pressing ไล่บอลที่โคตรดุดันตลอดจนศักยภาพเกมรุกที่จัดจ้านและก็ยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำแน่นอนว่าเป้าหมายของอิตาลีคือการได้เถลิงบัลลังก์แชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์พวกเขาทำผลงานได้ดีในรอบคัดเลือกแต่ก็ไปสะดุดเจ้าบ่อยในช่วงท้ายเกมกับบัลแกเรียสวิตเซอร์แลนด์และก็ไอร์แลนด์เหนือและจากที่จะได้โควต้าแบบอัตโนมัตินะครับสุดท้ายก็ต้องไปเหนื่อยต่อกับเกมเพลย์ออฟแต่ถึงกระนั้นครับการเจอกับนอร์ทมาซิโดเนียทางฝั่งอิตาลีก็ถูกมองว่าเหนือกว่าทั้งเรื่องชื่อชั้นและก็ศักยภาพทีมแต่ทว่าฟุตบอลนัดเดียวอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับสุดท้ายเรื่องราวก็ไม่คาดฝันเกิดขึ้นเมื่อพวกเขาโดนยิงประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บส่งผลให้อิตาลีชวดโอกาสตีตั๋วไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายทั้งที่ได้ชื่อเป็นแชมป์แห่งยุโรปแท้ๆเรื่องที่หกเอ็มบัปเป้ต่อสัญญารับค่าเหนื่อยแพงที่สุดในโลกอย่างที่ทุกคนทราบกันดีครับว่าอนาคตของเอ็มบัปเป้นั้นถูกเชื่อมโยงกับโค้ชสโมสรอย่างเรอัลมาดริดมาตลอดและตัวของพี่แกเองก็เคยลั่นออกมาจากปากด้วยว่าการย้ายไปค้าแข้งที่ซานติอาโกเบร์นาบิวเป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตแต่ทว่าในท้ายที่สุดนั้นนะครับมหากาพย์นี้ก็ได้สิ้นสุดลงเมื่อเอ็มบัปเป้ได้ตกลงสะบัดหมึกบนสัญญาใหม่ของปารีสแซงต์แชร์แมงออกไปอีกสามปีหรือจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมกับโพสต์วิดีโอที่เจ้าตัวนะครับยืนอยู่บนหลังคาของสนามปาร์คเดอะแพรงและก็เขียนข้อความว่าประวัติศาสตร์ของเราถูกเขียนไว้ที่นี่ซึ่งก็มีการเปิดเผยว่าสัญญาใหม่สามปีของเอ็มบัปเป้นะครับมีค่าโบนัสอีกสามร้อยล้านยูโรและค่าเหนื่อยอีกหนึ่งร้อยล้านยูโรหลังจากหักภาษีแถมยังมีลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์และโบนัสความสำเร็จต่างๆซึ่งนั่นแหละครับทำให้เขาแซงหน้าลีโอเนล Messi และก็ Ronaldo ขึ้นไปเป็นนักเตะค่าจ้างแพงที่สุดในโลกทันทีณเวลานี้ เรื่องช็อกที่ เจ็ด เบนเซม่าคว้าบัลลงดอร์ความใฝ่ฝันของนักฟุตบอลทุกคนนะครับนอกจากการคว้าแชมป์รายการใหญ่ๆอย่างแชมป์ลีกและก็แชมป์ระดับทวีปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วรางวัลเกียรติยศส่วนตัวอย่างบัลลงดอร์ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความต้องการของพวกเขาเหล่านี้ซึ่งในพิธีการประกาศรางวัลบัลลงดอร์ประจำปี สองพันยี่สิบสอง ครับทุกคนครับทุกมติเป็นเอกฉันท์และก็ไม่ได้มีอะไรพลิกโผเมื่อคาริมเบนเซม่าได้รับเสียงโหวตแบบชนะขาดทำให้เขาเป็นผู้ชนะรางวัลบัลลงดอร์ลูกบอลทองคำสมัยแรกในชีวิตจากผลงานอันยอดเยี่ยมที่ฝากไว้กับสโมสรเรอัลมาดริดที่พาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและกาลาลิก้าบวกกับการยิงไปแบบกระจุยกระจาย สี่สิบสี่ ประตูจากการลงเล่น สี่สิบหก นัดและก็กดไปอีก สิบห้า แอสซิสต์ด้วยล่ะครับเรื่องช็อกเรื่องที่ แปด ฮาแลนด์มาแมนซิตี้เออร์ลิงฮาแลนด์ได้รับการคาดหมายว่าจะก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลกต่อไปหลังจากการหมดช่วงเวลาของลีโอเนล Messi และก็ Ronaldo จากผลงานที่แกถล่มและระเบิดสกอร์ถล่มทลายตลอดช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมาซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เหล่าบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่จะหมายหัวกันยกใหญ่ไม่ว่าจะเป็นแมนยูมาดริดบาซ่ารวมไปถึงบาเยิร์นมิวนิกแต่ทว่าสุดท้ายครับการย้ายทีมของฮาแลนด์ก็เกิดขึ้นเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและก็เป็นเรือใบสีฟ้าของเป๊ปกวาดิโอลาที่ได้ตัวไปครองด้วยค่าฉีกสัญญา หกสิบสาม ล้านปอนด์นับว่าเป็นค่าตัวที่ถูกมากๆและเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับก็ไม่ทำให้แฟนๆและบุคลากรที่เรือใบสีฟ้าผิดหวังจากการซัลโวไปแบบกระจุยกระจายที่ ยี่สิบสี่ ประตูจากการลงเล่น สิบเก้า นั้นในปีนี้พร้อมกับสร้างเรื่องต่างๆเอาไว้มากมายจนทำให้หลายๆฝ่ายตั้งคำถามว่าการปรับตัวสำหรับไอหมอนี่มันคืออะไรเรื่องช็อกที่ เก้า Ronaldo โจมตีแมนยู คริสเตียโน Ronaldo ได้ชื่อว่าเป็นนักฟุตบอลที่ดีที่สุดในโลกและก็โด่งดังเป็นซูเปอร์สตาร์แน่นอนว่าทุกการกระทำของเขานะครับจะเป็นจุดสนใจอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นมุมที่ดีหรือไม่ถ้าจะถามถึงประเด็นที่กลายเป็นที่พูดถึงทั่วโลกประจำปี สองพันยี่สิบสอง นี้ก็คงจะเป็น topic ไหนไปไม่ได้ถ้าไม่ใช่การให้สัมภาษณ์โจมตีแมนยูของ Ronaldo โดยเรื่องราวตรงนี้นะครับมันเริ่มต้นจากตอนที่เจ้าของ codename ซี อาร์ เซเว่น ไม่ได้เดินทางมารายงานตัวและก็ซ้อมกับทีมในช่วง pre-season ท่ามกลางกระแสข่าวลือว่าพี่แกนั้นต้องการเก็บข้าวของย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดและก็โดนวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเป็นมืออาชีพรวมไปถึงประเด็นเรื่องความสัมพันธ์ในแง่ลบกับบอสคนใหม่นั่นก็คือเอริกเทนฮากซึ่งทุกอย่างที่คนเขาพูดถึงและก็สงสัยก็ปรากฏขึ้นผ่านคลิปวิดีโอที่ Ronaldo ครับได้เดินทางไปสัมภาษณ์กันแบบ exclusive กับพิธีกรชื่อดังอย่างเพียสมอร์แกนและก็ได้แฉกล่าวโจมตีแมนยูแบบไม่ไว้หน้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเจ้าของทีมที่ทำธุรกิจฟุตบอลเพื่อแค่จะเอาเงินการไม่ได้รับความเคารพจากกุนซืออย่างเทนฮากและก็เหตุผลที่ไม่ได้มาทัวร์ pre-season กับทีมมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายในแง่ลบถึง Ronaldo ว่าไม่มีความเป็นมืออาชีพขาดความเคารพในตัวสโมสรแมนยูซึ่งสุดท้ายครับทางสโมสรแมนยูนี่แหละก็ประกาศยกเลิกสัญญากับทางเจ้าของ codename ซี อาร์ เซเว่น ในที่สุดทำให้ตอนนี้ครับ Ronaldo กลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นที่ยังไร้สังกัดแต่ในขณะเดียวกันนะครับก็มีข่าวเชื่อมโยงกับหลายๆทีมอยู่เช่นเดียวกันเหมือนกันเรื่องช็อกส่งท้ายปี Messi คว้าแชมป์บอลโลก ย้อนหมุนเวลากลับไปเวลา สองถึงสาม เดือนก่อนหน้านี้ลีโอเนล Messi ได้ประกาศเอาไว้ชัดเจนแล้วว่าฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง หนนี้นะครับเป็นทัวร์นาเมนต์เวิลด์คัพครั้งสุดท้ายในชีวิตเขา ดังนั้นพี่ท่านก็หมายมั่นปั้นมือมากๆ ว่าจะต้องคว้าแชมป์มาครองให้จงได้ และทางอาร์เจนตินาเองก็ถูกมองว่าเป็นหนึ่งในตัวเต็งของการแข่งขันครั้งนี้ ถึงแม้ว่าฟ้าขาวจะเปิดหัวได้ไม่สวยเท่าไหร่กับการพลิกล็อกช็อกโลกพ่ายต่อซาอุไปแบบไม่มีใครคาดหนึ่งประตูต่อสองซึ่งมันก็เกิดเสียงวิจารณ์และคำครหาออกมาไม่น้อยเหมือนกันครับว่าปีนี้อาร์เจนตินาอาจจะไปไม่ถึงฝั่งฝันอีกครั้ง แต่ทว่าหลังจากแพ้ซาอุครับลีโอเนล Messi ผู้นี้ก็เป็นคนที่ช่วยแบกทีมทะยานเก็บชัยชนะมาได้เรื่อยๆ ทั้งเม็กซิโก โปแลนด์ ออสเตรเลีย ฮอลแลนด์ โครเอเชีย ตบเรียบ จนกระทั่งอาร์เจนตินาครับได้ตีตั๋วเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศมาเจอกับฝรั่งเศสแชมป์เก่า ซึ่งเป็นการรีแมตช์ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเมื่อ สี่ ปีก่อนที่ฝรั่งเศสเป็นฝ่ายเขี่ยอาร์เจนตกรอบในสกอร์ สี่ ประตูต่อ สาม เกมนี้มีความสำคัญสำหรับทั้งคู่ โดยเฉพาะต้องการแชมป์สมัยที่ สาม เหมือนกัน ฝรั่งเศสมีลุ้นสร้างสถิติเป็นชาติแรกที่สามารถป้องกันแชมป์โลก ต่อจากอิตาลีมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ส่วนอาร์เจนตินาก็ต้องการลบล้างฝันร้ายเมื่อ แปด ปีก่อนที่อกหักในรอบชิง พร้อมกับส่งท้ายสวยๆให้กับ Messi ในการคว้าแชมป์โลกครั้งแรกในชีวิต เกมนี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นเกมที่โคตรมันและดุเดือดทะลุเกินกว่า สิบ ดาว เพราะฝรั่งเศสพลิกชะตากลับมาตามตีเสมอได้ สองสอง ในช่วงท้ายเกม พอไปแข่งขันกันต่อในช่วงต่อเวลาอาร์เจนตินาก็เป็นฝ่ายขึ้นนำอีกครั้ง แต่พวกเขาก็ยังตามตีเสมอได้อีก สุดท้ายมาต้องตัดสินกันที่การดวลจุดโทษทางอาร์เจแหละครับก็เป็นฝ่ายที่เอาชนะไปได้สี่ประตูต่อสองและนั่นก็เป็นการส่งมอบแชมป์โลกสมัยแรกในชีวิตให้กับลีโอเนล Messi ผู้เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของอาร์เจนตินาราวกับว่าเรื่องราวที่เรานั่งดูกันไปนี้มันถูกกำหนดเอาไว้แล้วล่วงหน้า เท่ากับว่าเส้นทางอาชีพค้าแข้งของ Messi จบแบบสมบูรณ์แบบ ทั้งคว้าแชมป์ในทุกรายการทั้งระดับสโมสรและก็ทีมชาติได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดตลอดกาลหรือ จี โอ ที เอ Greatest of All Time ผลงานและสถิติต่างๆที่เขาได้สร้างไว้ตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์นะครับเป็นเครื่องยืนยันชั้นดีว่า Messi is no one และนี่คือขอบสนาม TOP สิบ หากคุณดูและชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ ChangFootballMoments คอบอลคอช้างคอเดียวกันถึงขอบสนาม ช้างผู้สนับสนุนหลักสโมสรเลสเตอร์ซิตี้อย่างเป็นทางการ